สวัสดีครับ ผมเต้ EndlessChannel วันนี้เราอยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องเกม Imposter Factory สำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเป็นเกมอะไร ถ้าผมเรียกเกมนี้ว่า To the Moon ภาค 3 อาจจะเข้าใจง่ายกว่า เพราะเนื้อเรื่องมันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมในซีรีส์นี้มาก่อนอาจจะงง เนื่องจากมีการเชื่อมโยงเนื้อเรื่องมาจากภาคก่อนๆโดยตรง ที่เหลือจะเป็นยังไงเชิญไปฟังคำเตือนคลิปนี้สปอยเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกม อยากเล่นเองเข้าใจเองปิดคลิปได้ เรื่องทั้งหมดจะเริ่มต้นเมื่อชายที่ชื่อควินซี่เรนาร์ดได้รับเชิญไปที่คฤหาสน์กลางป่าหลังหนึ่ง เมื่อมาถึงเขาได้พบกับลิลลี่วัดหญิงที่เป็นหนึ่งในแขกเหมือนควินซี่ นอกจากนี้เขายังได้พบดรเฮนส์กับดรยูแต่ยังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันทั้งสองก็ออกจากห้องไป ควินซี่เดินสำรวจรอบๆ เพราะแขกรับเชิญคนอื่นยังมาไม่ถึง แต่เขากลับพบว่าเฮนและยูตายแล้ว ควินซี่เข้าไปตรวจสอบและพบว่าทั้งสองตายจริง ๆ เขาพยายามเรียกพ่อบ้านแม่บ้านในคฤหาสน์มาช่วย แต่ก่อนจะอธิบายรายละเอียดเขาเข้าไปล้างมือของตัวเองที่เปื้อนเลือดก่อน จังหวะต่อมาควินซี่พบดรเฮนส์กับดรยูยังมีชีวิตอยู่ และกล่าวต้อนรับเขาได้ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือหลังจากนั้นควินซี่ได้พบกับลิลลี่แต่เธอกลับจำเขาไม่ได้ เหมือนทั้งคู่ไม่ได้สนทนากันมาก่อนหน้านี้ แต่เธอเลี่ยงเขาเพราะรู้สึกเหมือนตัวเองถูกคุกคามและหลบเข้าไปในครัว อย่างไรก็ตามควินซี่ที่เพิ่งออกจากห้องครัว เห็นลิลลี่ออกมาจากอีกห้องหนึ่งและเดินขึ้นไปบนชั้นสองเขาตามไปจนได้พบศพของเฮนกับยูอีกครั้งในบริบทที่ต่างจากเดิม คราวนี้ทุกคนในคฤหาสน์เป็นพยานรู้เห็นการตายของทั้งสอง แม่บ้านพยายามถามว่าควินซี่ขึ้นมาทำอะไรบนชั้นสองเขาจึงบอกว่าเดินตามลิลลี่ขึ้นมา แต่เชฟทั้ง3คนเป็นพยานให้ลิลลี่ว่าเธออยู่ในครัวตลอดเวลา จนกระทั่งได้ยินเสียงร้องของแม่บ้านเลยเดินตามขึ้นมาทีหลังพร้อมๆกันทั้ง4คน เรื่องนี้ทำให้ทุกคนในห้องมองว่าควินซี่มีพิรุธเขาตัดสินใจหนีไปหลบในห้องน้ำและพยายามตั้งสติโดยการล้างมือตัวเอง แต่เมื่อทำเสร็จควินซี่พบว่าเขาย้อนเวลาไปช่วงก่อนที่ตัวเองจะเจอศพของเฮนส์กับยูและพยายามจะคุยกับลิลลี่เพื่อถามรายละเอียดปลีกย่อยก่อนหน้านี้ แต่ปรากฏว่าเธอจำไม่ได้ กระทั่งควินซี่เจอศพของเฮนส์กับยูเป็นรอบที่ 3 แต่คราวนี้เขามีโอกาสคุยกับลิลลี่ และบอกเรื่องที่เขาเห็นเธออยู่2ที่ในเวลาเดียวกัน รวมถึงอ่างล้างหน้าที่สามารถย้อนเวลาได้ ลิลลี่เลยขอให้ควินซี่พาเธอไปดูเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เขาพูด ทั้งคู่ตัดสินใจล้างมือด้วยกันแต่ปรากฏว่าการย้อนเวลามีผลแค่ควินซี่คนเดียว เมื่อเขาลืมตาลิลลี่ที่ควรจะล้างมืออยู่ข้างๆหายตัวไปแล้ว คราวนี้ควินซี่พบศพของเฮนส์กับยูทุกที่ ขณะที่พ่อบ้านแม่บ้านรวมถึงแขกคนอื่นๆหายตัวไปทั้งหมด อย่างไรก็ตามลิลลี่ปรากฏตัวอีกครั้งและบอกว่าที่จริงแล้วเธอเป็นคนสร้างโลกนี้ขึ้นมาทั้งหมด เพราะเธอสามารถทำให้ศพทุกคนหายไปได้เพียงแค่ดีดนิ้ว ขณะที่ความสับสนโถมเข้าใส่ควินซี่เขาถูกลิลลี่พาตัวไปถึงห้องหนึ่ง และบอกให้ควินซี่เข้าไปด้านในส่วนเธอจะไปรอพบเขาอีกด้านของห้อง ควินซี่เดินตามทางมาจนโผล่ที่ทุ่งดอกไม้แห่งหนึ่งและพบลิลลี่ในวัยเด็กทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่คืออดีตของลิลลี่ ระหว่างที่ตามดูอดีตของเธอควินซี่ได้ข้อมูลว่า ลิลลี่ป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมบางอย่าง และเวลาชีวิตของเธอตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงมหาวิทยาลัย หมดไปกับการเรียนและการรักษาตัวเองในโรงพยาบาล จนกระทั่งเขาพบว่าตัวเองเคยเจอลิลลี่มาก่อนในมหาวิทยาลัย ควินซี่เรียนเอกศิลปะส่วนลิลลี่เรียนด้านเทคนิคการแพทย์ เกี่ยวกับระบบประสาทและความทรงจำ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เจอกันบ่อยๆในมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจหรือความบังเอิญ แต่ตัวควินซี่กลับจำรายละเอียดเรื่องนี้ไม่ได้เลย ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นลิลลี่มักจะถามเรื่องที่ควินซี่ไปเที่ยวรอบโลกหลังจากย่าเขาเสียชีวิต เพราะเธอไม่มีโอกาสไปด้วยตัวเองควินซี่เลยถามกลับว่า แล้วทำไมลิลลี่ไม่ลองเดินทางไปเที่ยวดู เธอให้เหตุผลว่าตัวเองป่วยอยู่ จากนั้นควินซี่ก็หายไปจากชีวิตของลิลลี่สักพัก จนเขาเซอร์ไพรส์เธอด้วยการสร้างโมเดลสถานที่สำคัญต่างๆทั่วโลกที่ตัวเองจำลองขึ้นมาก่อนที่ทั้งสองจะตัดสินใจคบกัน หลายปีต่อมาเมื่อถึงวันจบการศึกษา ลิลลี่ได้รับการติดต่อจากตัวแทนของเฮนส์และยูเพื่อเข้าร่วมปาร์ตี้ในมูลนิธิยูเฮนหรือคฤหาสน์ที่ควินซี่ถูกเชิญไปในตอนแรก ด้านในห้องส่วนตัวของคฤหาสน์ลิลลี่ได้คุยกับเฮนส์และยูที่พยายามทาบทามเธอให้มาร่วมงานด้วยเพราะพวกเขาให้ความสนใจงานวิจัยของลิลลี่และมีไอเดียเรื่องการย้ายรวมถึงสับเปลี่ยนความทรงจำของมนุษย์ผ่านเครื่องจักรตอนที่ลิลลี่เริ่มงานวันแรกเธอรู้ว่าใต้คฤหาสน์มีแลบวิจัยซ่อนอยู่แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือลิลลี่ได้รู้ความจริงว่าแนวคิดทางงานวิจัยของเธอถูกทดลองมาเป็นปีแล้วโดยทีมของดร.ยูสิ่งที่ลิลลี่รู้มาไม่มีอะไรใหม่สำหรับพวกเขาแต่ที่มูลนิธิไม่เปิดเผยเรื่องนี้ต่อสาธารณชนเพราะมีเหตุผลด้านการทำเงินและธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลังจากนั้นลิลลี่เริ่มทำงานหนักกลับบ้านช้าลงถึงขั้นลืมวันเกิดของตัวเองเพื่อเร่งงานวิจัยให้ก้าวหน้าเร็วขึ้นจนความสัมพันธ์ระหว่างลิลลี่กับควินซี่เริ่มมีปัญหาอีกด้านเพื่อนร่วมงานของลิลลี่เริ่มการทดลองแบบข้ามขั้นเพราะผู้สนับสนุนในการวิจัยต้องการตัวอย่างผลการทดลองในมนุษย์จริงๆก่อนเธอจะไปถึงที่ทำงานจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นทั้งๆที่งานวิจัยยังอยู่ในขั้นตอนเก็บข้อมูลตัวอย่างทดลองลิลลี่พยายามจะเข้าไปคุยกับหัวหน้าว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอกลับได้ยินบทสนทนาของคนที่รับผิดชอบในเหตุการณ์ว่างานวิจัยยังต้องดำเนินต่อไปแม้นั่นอาจจะหมายถึงมีบางคนต้องตายจากการทดลองเรื่องนี้สร้างความสะเทือนใจให้ลิลลี่มากเธอไม่ได้เริ่มงานนี้มาเพื่อฆ่าใครสักคนเพียงเพราะอยากให้งานวิจัยก้าวหน้าเร็วที่สุดลิลลี่กลับไปหาควินซี่และบอกว่าอยากเดินทางไปรอบโลกกับเขาเพื่อลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในมูลนิธิทั้งคู่ท่องเที่ยวไปในหลายประเทศจนกระทั่งกลับมาลิลลี่แสดงอาการแปลกๆจนควินซี่กังวลว่าโรคของเธอกำเริบเมื่อไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าลิลลี่ตั้งท้องซึ่งเรื่องนี้ทำให้เธอช็อกมากเพราะอาการป่วยทางพันธุกรรมของลิลลี่สามารถส่งต่อไปให้ลูกได้แต่ควินซี่ก็โน้มน้าวใจเธอให้เก็บเด็กเอาไว้สำเร็จหลังเวลาผ่านไปทั้งคู่รู้ว่าได้ลูกชายและวางแผนจะตั้งชื่อให้ลูกว่าโทไบแอสอย่างไรก็ตามเรื่องกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเมื่ออาการป่วยของลิลลี่กำเริบแม้จะพาเธอส่งโรงพยาบาลทันท่วงทีจนไม่เป็นอันตรายแต่แพทย์กลับต้องแจ้งข่าวร้ายว่า เงื่อนไขอาการของลิลลี่จำเป็นต้องทำการรักษาทันทีจะทำให้สามารถประคองอาการเอาไว้ได้ แต่กระบวนการรักษาทำให้แพทย์ตัดสินใจทำคลอดเด็กในครรภ์ก่อนกำหนดคลอดตามปกติ เพื่อเริ่มขั้นตอนการรักษาอาการของลิลลี่ทันที ไม่เช่นนั้นอาการนี้จะเป็นอันตรายต่อลิลลี่หากปล่อยให้เธอคลอดตามกำหนดการเดิม แพทย์ไม่สามารถรับรองได้ว่าอาการของลิลลี่จะแย่ลงขนาดไหน กรณีที่ดีที่สุดยังมีความเสี่ยงสูงว่าเธอจะมีอาการบกพร่องบางอย่างไปตลอดชีวิต กรณีที่เลวร้ายที่สุดแพทย์ไม่ได้พูดแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าหมายถึงอะไร เมื่อมีโอกาสคุยกันสองคนควินซี่โทษตัวเองว่าเป็นความผิดของเขาที่อยากเก็บเด็กเอาไว้เพราะลิลลี่ลังเลตั้งแต่แรก ถึงอย่างนั้นเขาก็ตัดสินใจให้ลิลลี่ทำคลอดก่อนกำหนด เพราะยังมีทางเลือกอื่นในการช่วยชีวิตลูกชายของพวกเขาแต่ลิลลี่มีแค่ทางนี้ทางเดียว เธอยอมทำตามคำขอของควินซี่โดยการทำคลอดก่อนกำหนดและเข้ารับการรักษา เมื่อได้สติครั้งอาการของลิลลี่ก็กลับมาทรงตัวเหมือนเดิม ส่วนโทไบแอสต้องใช้เครื่องช่วยหายใจดูอาการไปอีกหลายเดือน เพราะอวัยวะของเขายังเติบโตไม่เต็มที่ตอนที่คลอดออกมาแล้วมันจะส่งผลต่อเขาไปตลอดชีวิต เมื่อออกจากโรงพยาบาลโทไบแอสเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่อ่อนแอมาก จนต้องนั่งวีลแชร์ตลอดเวลาและอาการกำเริบจนต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง คืนหนึ่งทั้งสองตัดสินใจพาโทไบแอสไปดูดาวเลยไปขอยืมกล้องดูดาวจากพ่อของลิลลี่ แต่ระหว่างที่กำลังเตรียมตัวอยู่นั้นอาการของโทไบแอสก็แย่ลงจนเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังจากงานศพความสัมพันธ์ของลิลลี่กับควินซี่เหมือนมีช่องว่างขนาดใหญ่มากั้นเอาไว้ วันหนึ่งเธอตัดสินใจกลับไปที่มูลนิธิยูเฮนส์เพื่อสานต่องานวิจัยของตัวเอง และย้ายไปอยู่ที่ทำงานโดยไม่ปรึกษาควินซี่ รวมถึงไม่ติดต่อกับเขาอีกเลยเพื่อทุ่มเททำงานวิจัยอย่างจริงจัง หลายสิบปีต่อมางานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องจัดการความทรงจำของลิลลี่มีความเสถียรมาก เธอทำการทดสอบครั้งสุดท้ายด้วยตัวเอง โดยเลือกความทรงจำเกี่ยวกับควินซี่ตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในมหาวิทยาลัย และนำตัวตนเขามาใส่ไว้ในเหตุการณ์ของลิลลี่เกี่ยวกับมูลนิธิยูเฮนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด และเป็นการอธิบายว่าทำไมควินซี่ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับลิลลี่ก่อนหน้านี้เลย เพราะตัวตนของเขาเป็นแค่ข้อมูลความทรงจำเท่านั้น ลิลลี่ถามตัวแทนของควินซี่ว่าสิ่งที่เธอตัดสินใจไปมันเห็นแก่ตัวหรือไม่ ซึ่งควินซี่เองก็ให้คำตอบไม่ได้เพราะในสถานการณ์เดียวกันที่เกิดกับลิลลี่และควินซี่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าอะไรถูกหรือผิด และผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมานั่งคาดเดากันล่วงหน้าได้ด้วย ลิลลี่ให้โอกาสควินซี่ถามสิ่งที่สงสัยระหว่างที่เธอเตรียมการบางอย่าง ซึ่งเขาถามข้อสงสัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์เธออธิบายว่าอ่างล้างหน้าไม่เกี่ยวอะไรกับการข้ามเวลา เพราะเธอ reset เหตุการณ์หลาย ๆ ครั้งเพื่อทำการทดสอบ แต่ควินซี่เป็นความทรงจำส่วนอื่นที่ถูกแทรกเข้ามาในเหตุการณ์นี้ทำให้เขาไม่ได้รับผลกระทบจากการ reset ไปด้วย เรื่องฆาตกรรมลิลลี่ให้คำตอบไม่ได้เพราะในความทรงจำของเธอ มันไม่เคยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในคฤหาสน์ส่วนที่ลิลลี่มี2คนเพราะหลังการรีเซ็ตรอบแรกเธอใส่ตัวตนของตัวเองเพิ่มเข้ามาในการทดสอบเพื่อหาข้อผิดพลาดส่วนเรื่องของควินซี่ตัวจริงนั้นเธอไม่รู้เพราะทั้งคู่ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยหลังจากเกิดเรื่องโทไบแอสขึ้นเมื่อเตรียมการเสร็จลิลลี่ขอให้ควินซี่ทดสอบดูว่าเฮนส์กับยูจะมีชีวิตอยู่หรือตายในการทดสอบหลายๆ ครั้งปรากฏว่าทั้งคู่ก็ตายโดยที่ลิลลี่ไม่ได้ตั้งค่าไว้แบบนั้นเธอเลยสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างรบกวนการทำงานของระบบและ log out ออกไปเพื่อหาคนมาช่วยตรวจดูเพิ่มส่วนควินซี่ได้รับมอบหมายให้คอยดูสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นถึงขั้นต้องลงไปสังเกตการในแลบใต้ดินจนกระทั่งลิลลี่กลับเข้ามาในระบบควินซี่กับลิลลี่ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเฟย์ที่อยู่นอกเหนือความทรงจำของลิลลี่เธอบอกว่าความทรงจำนี้ถูกเฝ้ามองอย่างดีเพราะมันพิเศษมากอีกทั้งความทรงจำของลิลลี่คลาดเคลื่อนไปพอสมควรในความเป็นจริงแล้วลิลลี่เลือกจะรอให้ถึงกำหนดคลอดตามปกติแล้วค่อยรับการรักษาเมื่อลูกชายของทั้งสองเกิดมาควินซี่ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อลูกในนาทีสุดท้ายเขาให้ลิลลี่ตั้งชื่อและใช้นามสกุลเดิมของเธอแทนลูกชายของพวกเขาชื่อนิววัตเขาสามารถใช้ชีวิตปกติเหมือนเด็กทั่วไปในทางตรงกันข้ามเพราะชะลอการรักษาทำให้อาการของลิลลี่แย่ลงตามลำดับสุดท้ายลิลลี่ตัดสินใจกลับไปที่มูลนิธิยูเฮนเพื่อทิ้งความทรงจำของตัวเองเอาไว้ให้กับนิวไม่นานหลังจากนั้นลิลลี่ก็เสียชีวิตขณะที่อาการป่วยทางพันธุกรรมของนิวเริ่มแสดงอาการออกมานั่นเป็นแรงผลักดันให้เขามุ่งมั่นเหมือนกับลิลลี่นิวเริ่มศึกษางานวิจัยเดิมของลิลลี่และพยายามจะเข้าถึงความทรงจำของเธอแต่กลับถูกปฏิเสธเพราะข้อผูกพันทางกฎหมายที่ลิลลี่ทำเอาไว้กับมูลนิธินิวจึงหาทางใหม่เขาเลือกเข้าทำงานกับบริษัทเทคโนโลยีอีกแห่งและเริ่มพัฒนาเครื่องมือจัดการความทรงจำในรูปแบบของตัวเองรวมถึงช่วยเหลือดูแลความทรงจำของคนจำนวนมากก่อนที่คนเหล่านั้นจะจากไปบริษัทนั้นคือ Sigmund Corporation อย่างไรก็ตามเฟย์บอกว่าเธอจำเป็นต้องทำลายโลกใบนี้ทิ้งเพราะมีสิทธิ์ที่มูลนิธิจะตรวจพบการแทรกแซงจากภายนอกและจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่างานของพวกเขาไม่มีทางถูกแทรกแซงโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาเฟย์บอกว่าเธอจะย้ายลิลลี่กับควินซี่ไปที่อื่นเมื่อพาทั้งสองออกมานอกโลกพวกเขาเห็นตัวตนความทรงจำของควินซี่และลิลลี่ในหลายๆเวอร์ชั่นที่กระจัดกระจายกันไปเฟย์จัดการรวมทุกตัวตนเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อความสมบูรณ์ทางความทรงจำและบอกว่าที่ที่ทั้งสองกำลังจะไปคือโลกที่อาการป่วยของลิลลี่ถูกรักษาจนหายขาดแม้มันจะเป็นแค่ภาพลวงตาแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เฟย์จะมอบให้กับลิลลี่ได้แต่ลิลลี่เกิดลังเลในนาทีสุดท้ายเธอมองว่าในความเป็นจริงแล้วลูกชายของเธอมีชีวิตอย่างดีที่ด้านนอกดังนั้นเธอไม่เข้าใจว่าโลกที่เฟย์มอบให้มันจะมีความหมายอะไร ในเมื่อเป้าหมายของลิลลี่บรรลุผลแล้ว แต่ควินซี่ก็โน้มน้าวใจลิลลี่ว่าการจำกัดกรอบความคิดไว้ที่ความเป็นจริงหนึ่งเดียวนั้นไม่สำคัญ เพราะความเป็นจริงที่พวกเขาเลือกต่างหากที่สำคัญ ความเป็นจริงที่พวกเขาเลือกจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ไม่เกี่ยวกับหลักเหตุผลอะไรทั้งนั้น สุดท้ายลิลลี่ก็ยอมรับว่าเธอควรไปลองสัมผัสความเป็นจริงนั้นด้วยตัวเอง หลังเข้ามาด้านในลิลลี่รักษาตัวและหายขาดจากอาการป่วย เธอได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปที่ไม่ต้องพะวงเรื่องร่างกายที่ไม่แข็งแรง ลิลลี่ได้เจอกับควินซี่ได้มีช่วงเวลาดีๆ จนกระทั่งเรียนจบและแต่งงาน เมื่อทั้งคู่มีลูกพวกเขาได้ดูนิวเติบโตวันที่นิวแต่งงานจนกระทั่งมีหลาน เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและความสุข เวลาในความเป็นจริงนี้ผ่านไปลิลลี่และควินซี่แก่ตัวลงจนเฟย์มาแจ้งว่าถึงเวลาแล้ว ลิลลี่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในความเป็นจริงนี้มันดีกว่าที่เธอคิดเอาไว้มาก เธอแค่เสียดายที่นิวไม่ได้อยู่ด้วย เฟย์จึงเฉลยว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนิวเฝ้ามองความทรงจำนี้มาตลอด และเธอเป็นเหมือนผู้ช่วยของเขาในการจัดการความทรงจำ เฟย์สร้างแก้วไวน์มาให้ทั้งสองดื่มฉลองก่อนที่ความทรงจำของลิลลี่และควินซี่จะหายไป จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเกม Imposter Factory เป็นยังไงบ้าง พูดเลยว่าถ้าไม่รู้เนื้อเรื่องภาคเก่าๆมาบ้าง ผมว่าคนเล่นจะหลงประเด็นไปตั้งแต่ตอนเจอศพในบ้านแล้ว เพราะหลังจากนั้นคืออารมณ์ของเกมเปลี่ยนแทบจะตลอดเวลา ถ้าใครสังเกตจะพบว่าแก่นของซีรีส์นี้คือความสุขนะครับ แต่ในชีวิตจริงของแต่ละคนมันมีเงื่อนไขมากมาย ที่ทำให้คนเหล่านั้นไม่สามารถไขว่คว้าความสุขมาไว้ในครอบครองได้ การดัดแปลงความทรงจำมันเลยกลายเป็นทางออกแทน ที่น่าสนใจคือเนื้อเรื่องในภาคนี้เปิดเผยความเป็นมาของนิววัตโดยเฉพาะ รวมถึงโรคทางพันธุกรรมที่เขาได้มาจากแม่ด้วย ถ้าให้เดาเล่นๆภาคต่อไปภูมิหลังของอีวาโรซาลีนต้องมาแล้วแหละ ส่วนใครอยากเสริมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวมาอ่านทีหลัง เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสบาย เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน